นี่ถ้าใครมีความรู้สึกตัวอยู่บ้างกลัวบาปกลัวกรรมกลัวทุกข์ไม่กลัวบาปก็ขอให้กลัวทุกข์ เพราะทุกข์กับบาปมันเป็นมันอยู่ด้วยกันขอให้กลัวทุกข์ที่เห็นกันอยู่ชัดๆนี่แล้วอย่าทำความชั่ว ให้ทำลงไปแล้วก็ให้รีบแก้ไขดัดแปลงตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้ซึ่งเวลานี้ก็ยมพบาลเขากำลังจดทะเบียนบัญชีอยู่แล้วจนจนจนจดไม่หวาดไม่ไหวเราอย่าให้เป็นคนหนึ่งที่เขาจดลำบากเอ๊ะไอ้นี่มันทำกรรมอะไรมันถึงได้มากมายเอานักหนาจนจดทะเบียนบัญชีของมันไม่ไหวอย่าให้พวกยมบาลได้หนักใจ ประชาชนทั้งหลายที่เขาได้รับความหนักใจเพราะการความชั่วช้าดำบกของพวกนี้ก็พอแล้ว อย่าให้ไปหนักใจในแดนนรกอีกขอให้พี่พยายามรีบแก้ไขดัดแปลงตัวของเรา อย่าเห็นแก่ได้แก่ร่ำแก่รวยสิ่งเหล่านี้ได้ไปแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเป็นฟืนไฟเหมือนกับกองฟืน